สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องพลอยนะคะในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องพลอยค่ะ ก็อยู่กับเจ้ากระบะ4ประตูนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะขับเคลื่อน2ล้อมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ค่ะแบบ 6 สปีด ราคาจัดจำหน่ายนะคะอยู่ที่ 984,000 นะคะ แล้วก็คันนี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะคะ เพิ่มแพ็กเกจนะคะ 60,000 บาทค่ะ ได้ออปชั่นนะคะที่เหมือนกับตัวท็อปเลย ตัวรถจะเป็นยังไงน้องพลอยพามาชมกันเลยค่ะสำหรับสีรถนะคะที่เห็นกันอยู่อันนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะก็จะมาสวยๆแบบนี้เลย ทางด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ กระจังหน้าค่ะจะเป็นสีเทาดำเช่นเดียวกัน ตัวกระจังนะคะก็จะเป็นรวงผึ้งแบบนี้ระบายความร้อนได้ดีนะคะ มีโลโก้ฟอร์ดอยู่ทางด้านนี้เลย ในส่วนของแพ็กเกจนะคะ ก็จะมีกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ กล้องหน้าก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เราได้มีการเพิ่มแพ็กเกจอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ มีเซ็นเซอร์หน้าท้ายมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น LED นะคะ แล้วก็มีห่วงลากจูงทางด้านล่าง 2 ชิ้นนั่นเองค่ะ น้องพลอยพามาชมด้านข้างกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับทางด้านข้างนะคะอันนี้จะมีคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วเดิมๆมาให้จากโรงงานนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นผิวขรุขระนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะกันรอยขีดข่วนได้ค่อนข้างดีเลย สำหรับแม็กกับยางนะคะอันนี้ค่ะก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 255/65 เป็นขอบ 18 ค่ะ ตัวแม็กนะคะก็จะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีเงินตัดสีดำแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ 2.0 นะคะเทอร์โบเดี่ยวแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ แก้มข้างก็จะบอกว่าเป็นเทอร์โบแบบนี้นะคะ ในส่วนของหูกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีกาไฟนะคะ ก็ถ้าเป็นปกติอะค่ะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะกระจังหน้าหูกระจกมือเปิดก็จะเป็นสีเทาดำสีกาไฟแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าตัวรถจะเป็นสีอะไร รุ่นนี้นะคะจะเพิ่มแพ็กเกจจะมีกล้องนะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะสำหรับกล้องข้างนะคะ แล้วก็ มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถมาให้นะคะ แล้วก็แพ็กเกจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ blind spot ที่หูกระจกนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีแจ้งเตือนนะคะ เมื่อมีรถเข้ามานะคะ ทางฝั่งท้ายรถนะคะ ก็จะแบ่งเป็นซ้ายกับขวานะคะ ก็จะขึ้นนะคะ ไฟสีส้มที่หูกระจกตรงนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะที่เราติดเพิ่มเติมนะคะ จะมีในส่วนของเจ้าคิ้วกันสาดแล้วก็ราวหลังคานะคะ สำหรับเราสำหรับบันไดข้างนะคะนี้เป็นเดิมๆจากโรงงานที่มีให้มาอยู่แล้วนะคะ และเมื่อเปิดนะคะจะเป็นแบบ smart keyless ค่ะ สามารถสอดมือเพื่อเป็นการล็อกรถแล้วก็ touch เพื่อเป็นการล็อกรถได้นั่นเองค่ะนี่นะคะ แค่เรามีกุญแจอยู่ในกระเป๋านะคะ ก็สามารถล็อกหรือว่าปลดล็อกได้อย่างง่ายเลยค่ะ มาชมทางด้านท้ายกันบ้างนะคะ ที่เราติดเพิ่มเติมนะคะ จะมีในส่วนของ sport bar นะคะ อันนี้เรา sport bar นะคะของรุ่น Wildtrak แท้เลยนะคะ มาใส่ในเจ้ารุ่นสปอร์ตคันนี้ค่ะ มีความโดดเด่นสวยงามมากเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED แบบนี้เลยนะคะ มีโลโก้คำว่าสปอร์ตทางด้านท้ายนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังอยู่ใต้โลโก้ฟอร์ดเช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีกันชนท้ายมาให้นะคะ แพ็กเกจก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์นั่นเองค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมกับฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ คือ ฝาท้ายที่มีน้ำหนักเบานะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัว Easy Lift นะคะ ที่ช่วยซับแรงนะคะ ไปถึง 70%เลย ความแข็งแรงทนทานทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าใช้งานสะดวกสบายขึ้นนั่นเองค่ะ นี่เลย เดี๋ยวน้องพลอยพาไปชมภายในกันต่อค่ะ น้องพลอยพามาชมภายในกันนะคะ ภายในก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับเบาะนะคะ เป็นลายเอกลักษณ์นะคะ ของรุ่นสปอร์ตค่ะ เป็นลายกราฟิกสวยๆแบบนี้เลยสำหรับตัวเบาะนะคะ จะมีจุดยึดคาร์ซีทแบบ ISOFIX มาให้ด้วยนะคะ และจะมีแอร์ทางด้านหลังนะคะ ก็จะแยกเป็นซ้ายขวาแบบนี้นะคะ จะมีที่จุดบุหรี่มาให้1อันแบบนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยพาไปดูนะคะเบาะคู่หน้ากันบ้างค่ะ สำหรับเบาะคู่หน้านะคะ จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปแบบนี้เลยนะคะ ลายกราฟิกสวยๆเช่นเดียวกับทางด้านท้ายนะคะรุ่นนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับที่สตาร์ทแบบ push start นะคะ คือเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มได้เลยนั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะเราอัปเกรดจอนะคะจาก 10 นิ้วเป็น 12 นิ้วนะคะ สามารถมองกล้อง 360 องศานะคะ ชัดๆ แบบนี้ได้เลย ก็จะมาพร้อมกับการเชื่อมต่อนะคะ ในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะคะอันนี้เชื่อมต่อแบบไม่ต้องเสียบสายค่ะ เปิด map ในโทรศัพท์ขึ้นจอนี้ได้เลย แล้วก็มาพร้อมกับ Auto Brake Hold มาให้ด้วยนะคะ ทางด้านล่างจอนะคะ ก็จะมี Wireless Charger มาให้นะคะ ข้างๆก็จะมีที่เสียบนะคะ เป็น USB Type A กับ Type C ค่ะ หัวเกียร์แบบ 6 สปีดนะคะ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ แล้วก็อันนี้ เป็นการปรับโหมดการขับขี่นะคะ ก็จะมีโหมด ปกตินะคะ มีโหมดประหยัด มีโหมดลากพ่วงนะคะ แล้วก็จะมีโหมดถนนลื่นค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นปิดเสียงเซ็นเซอร์ แล้วก็จะมีการพลิกคว่ำค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะปรับได้4ทิศทางนะคะนี้ ดึงเข้าถอยออกยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเราเพิ่มแพ็กเกจนะคะ จาก Cruise Control เป็น Adaptive Cruise Control ค่ะ มีลดเสียงเพิ่มเสียงสั่งงานด้วยเสียงนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นปรับจอที่หลังพวงมาลัยนะคะ มีเลื่อนเพลงแล้วก็วางสายรับสายมาให้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นไฟหน้าออโต้แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนออโต้มาให้ด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมเจ้ากระบะ4ประตูสปอร์ตรุ่นนี้นะคะ ท่านไหนสนใจสามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยค่ะที่เบอร์ 061-662-4169 นะคะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์ที่ ploy.ford ค่ะสำหรับวันนี้น้องพลอยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย